สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม ราชาเด็กเนิร์ดในเกม DragonballZ Dokkan Battle นะครับ ก็ คลิปนี้จะมาต่อจากรอบก่อนจาก ทีโอ 3กษัตริย์จอมเฮียนนะก็คือ Supreme Battle Movie Edition นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย อัปเดต ใหม่ที่บอกว่ามัน ค่อนข้างจะเป็นปัญหาสำหรับผู้เล่นเก่าสำหรับเรานะ ก็จะมีหลายอย่างด้วยกันนะครับ แต่ที่แน่ๆไม่มีปัญหาเลยอย่างหนึ่งก็คือ mission นี้ฮะ นี่ panel mission นะครับ นะซึ่งเอาจริง mission นี้เป็น mission ของสำหรับผู้เล่นใหม่ก็จะเป็นพวก เป็น The Greatest Way The Greatest Warrior นะครับ ก็ นะถ้าทำภารกิจครบก็จะได้โกคุงตามนี้ก็จะมีตั้งแต่ Beginner นะครับ ซึ่งเอาจริงไม่ต้องแปลกใจว่าผู้เล่นเก่าเนี่ยมันได้ แบบไหนใช่ไหมมันได้ยังไงก็คือเราจะฟาร์มเพชรนั่นเองสื่อผู้เล่นใหม่เนี่ยจะได้ทีมที่โหดขึ้นไปอีก ซึ่งก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะ ถ้าใครเล่นตอนนี้นะฮะ ก็จะมี Intermediate นะครับ แล้วก็ Advanced แล้วมี Expert นะครับ เราทำ mission ตามนี้ก็จะได้ของ ซึ่ง ทีมที่ได้ทีมฟรีที่ผมได้เนี่ย จาก mission นี้นะครับ ของ The Greatest Warrior เนี่ย ก็จะเป็นทีมนี้ นะฮะ นี่ ทีมนี้เลยทีมแรกนะครับนะ ซึ่งเอาจริงทีมนี้แม่งเอาจริงถ้าเราเล่นดีๆ มันก็คือ โหดนะ link skill ก็ไม่ได้ธรรมดาเลยขนาดนั้นนะครับ คือจะโหด เวอร์นะฮะ แน่ๆเลยนะครับ นะ โกคุงตัวนี้นะครับ ถ้าเราทำภารกิจไปเรื่อยๆเนี่ย อยู่ขั้น 5 ขั้น 6 เราจะได้ EZA แบบงงๆ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าได้ยังไง ใช่ไหมผมก็งงเหมือนกันนะฮะ ซึ่ง ถ้าเทียบกับแต่ก่อนนี่ ถ้าเทียบกับแต่ก่อนก็จะเป็นนี่ all type นะครับ leader skill นะครับ ทุก type นะครับ ทุกสีนะครับ P บวก3 HP Attack Defense บวกอีก 59% แต่ถ้ามาอันนี้ไม่ใช่ครับ จะเป็นไซยันซาก้านะครับคีบวก4เลือด Attack Defense เพิ่มขึ้น 30% แล้วก็ All Type นะคีบวก3เลือด Attack Defense เพิ่มขึ้น 70% ซึ่งเอาจริง มันก้าวกระโดดและ damage มันเวอร์ขึ้นไปอีกนะฮะ ซึ่งก็ปลดล็อกไปแล้ว 100% นะฮะ ตั้งแต่เป็นตัวแรกที่ปลดล็อก 100% แล้วก็ทีมผมนี่ก็คือปลดล็อกเส้นทาง 100% ทุกตัวนะครับ ก็ติดตามต่อได้เลยนะครับใน เดือนหน้าว่าทีมนี้จะโหดขึ้นไหมนะครับจะไปเล่นด่าน แน่ๆที่แน่ๆก็จะมี Perfect Cell นะครับที่จำกันได้นะฮะตอนนี้ค้างคาที่ผมเล่นล่าสูงสุดอยู่นี้อยู่ที่เลเวล200นะครับก็จะมีพวก โกคุง วิคิต้าอะไรอย่างเงี้ย นะซึ่งเป็นด่านอะไรเดี๋ยวผมมาบอกนะ นี่ไปที่อีเวนต์นะฮะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง <laughs> นะ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้จะมาหนใดเธอจะมาไวไวโอ้ยมาแล้วมาแล้ว แม่เปิดซะดังเลยกูอัดคลิปอยู่นะฮะ เดี๋ยวหาก่อน ด่านไหนวะ ก็จะมีด่านนี้ ที่เคยเล่นไปก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะ กูหากว่าจะเจอเนาะจะมี Fighting ของ Vegeta Fighting Legend นะครับแล้วก็โกคุง GT Edition แล้วก็ อีกด่านอยู่ไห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 นอยู่ด้วยแล้วก็ Fighting Legend โกคุงนะฮะ3ด่านนี้นะครับซึ่งเอาจริงก็ อ้าวนี่เปิดแล้ว ก็มาดูได้ว่า Prime Battle นะครับก็ มี speed นะอะไรบลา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 ก็ประมาณนี้นะฮะ นะจะมี3ด่านด่านนี้ แล้วก็ GT Edition นะ เนี่ย3ด่านนี้ ทีมฟรีเนี่ยก็จะได้เฉิดฉายนะครับกลับมาและรอบที่2นะว่าจะทำเวลาเร็วกว่าเดิมจะเสีย Dragon Stone ไหมนะก็รอติดตาม แต่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาซึ่งผมไม่ได้พูดนะฮะอาจจะ ใส่เพลงใช้เปิดเพลงใน Spotify เอานะฮะโอเค เข้าสู่คอนเทนต์หลักนะครับต่อจากรอบก่อนซึ่งต้องบอกกันว่า ก็โดนเลื้อนอยู่พอสมควรนะฮะ นี่ นะเราจะเข้าสู่ด่านที่4ด่านนี้ เป็นด่านของ ทีโอ วาวโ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 ว ทีโอ วายนะครับของซูเปอร์ไซย่าโกคุงนะฮะ ทีมที่ผมใช้ก็มีการอัปเดต อยู่พอสมควรนะฮะนั่นคือทีมนี้ นี่ครับทีมนี้เลยครับก็จะมีตัวละครเพิ่มเติมเปลี่ยนปรับใหม่มาอีก2ตัวนะฮะ นะ ตัว นะทุกแกมมาเราก็ Silker Attack 20 เรียบร้อยนะตัวที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้นี่จะเป็น อีกตัวหนึ่งนะเป็นตัว support ที่ค่อนข้างนรกนะฮะ ใช้คำว่านรกได้เลยเพราะว่า มันจะมี standby นะครับ ใช้เพื่อ ฟื้นคืนชีพโดยเฉพาะนะฮะ โปรเส้นทาง 89% นะฮะ นะ ลิงก์ก็ประมาณนี้ ส่วนตัวผมคิดว่าเอาจริงมัน เอามาเป็นตัวประกอบอีกหนึ่งตัวที่โคตรจะมีบทบาทนะฮะ ถ้าผล 100% ก็ไม่รู้จะโหดขนาดไหน แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ โกคุง and เวจิต้าแอนเจิลนะครับ ไม่ใช่สองคนนี้นี่ดีกรีไม่ธรรมดานะครับ เป็นเชฟนะฮะ ระดับสวรรค์นะฮะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นเชฟแบบไหนนะครับ 55% นะฮะ นะ แล้วก็จะมีฟิวชั่นเป็นซูเปอร์โกเจต้าที่ติดคริทุกดอกนะฮะ เน้นๆนะฮะ ทุกดอก <laughs> โดนเกาะหูไปแล้ว <laughs> เสร็จกู <laughs> และ support memory ก็เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วไป ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ มามุกคลาสสิกเหมือนเดิมนะฮะ เลือดอยู่ที่ 725,440 นะฮะ โอเค ถือว่า ดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะ ไม่ใช่เอาทีโอไวไปอยู่ turn 2แล้วจะตายหานะฮะ ป่ะ โอเคก็ตามนี้นะครับ อย่างนี้น่าจะดีกว่าที่ผมเรียนมานะครับ 4 นี่ 4 นะฮะ อันนี้ก็โง่ๆไป <laughs> เอาไว้หลบนะฮะ แล้วก็ 10 ลูก จุกๆ อีก 4 ไป ต้องยอมรับเลยว่าช่วงนี้ก็จะเข้าสู่หน้าหนาวนะฮะ มันก็ล่าสุดนี้เพื่อนรูเมทผมก็เป็นหวัดกันแล้วนะ ตอนนี้ก็กลับไปหมดแล้วแหละเหลือผมคนเดียวนะฮะ ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ย ก็รักษาสุขภาพด้วยนะฮะ ไม่ใช่อยู่ดีอยู่ดีคือดีมึงจะไปเที่ยวไม่ได้นะฮะ <laughs> นะ ผมก็สอบเสร็จแล้วแหละ แต่ผมมีประชุมของสาขาอีกที่แม่งเอ้ย เรื่องอะไรวะ น่าจะเรื่องศึกษาดูงานนั่นแหละ ผมว่ามัน หรือไม่ก็โปรเจกต์อะ ผมว่าน่าจะศึกษาดูงานอะ เทอมหนึ่งแม่งไปทีหนึ่ง ไปทำเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ ถามจริง คือไม่มีอะไรจะทำใช่ไหม อย่างเดือนตุลาเนี่ย สุ่มประชุมอะ แม่ง มีตั้ง4งาน มีงานหนังสือ มี บิตคัพ อีก2งานไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้ว โอ้โห แม่งเป็นงาน เป็นพื้นที่อะไรแม่งไปจัดงาน4งานต่อเดือน แม่งมีแต่งานงานงาน อย่างเพื่อนรูเมทผมคนนึงก็ไปกับเพื่อนสนิทตอนม.ปลายนะ ก็ หมดไป 3-4 พันนะฮะ ซื้อหนังสือไปทำเหี้ยอะไรมา 3-4 พัน กูก็ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรนะฮะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือแล้วก็วันๆก่อนนะ น่าจะรู้กันนะ เล่นเกมนะฮะ เล่นเกมตัดต่อคลิปอะไรเงี้ย ล่าสุดนี้แม่ก็โทรมาให้มาอยู่ ให้รีบกลับบ้าน โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะ โทษทีที่ไม่ได้โฟกัสกับเกมนะ 3 ล้าน <laughs> มาเดี๋ยวได้โชว์พลังของ พ่อครัวทั้งสองคนนี้โกคุงแอนเวจิต้าแอนเจิลนะฮะโอ้พื้นฐานแมงลาสี่เฮีย อ่ะ ยิงไป20 ล้านโอ้โหแม่งเยอะจริง มาแล้วยิงปิ้ว10 ล้าน ไม่เป็นไรฮะตีไปเรื่อยๆฮะ นะ รู้หรือไม่ว่าโกคุงแอนเวจิต้าแองเจิลสีเขียวเนี่ยแม่งเป็นอีก ถามว่าเขาทำอาหารอะไรใช่ไหมเดี๋ยวผมจะบอกเลย <laughs> เอาละฮะ14 ล้านอันนั้นคือการปักแป้งพิซซ่าเอาแล้วเตะเตะเตะ ก็ลำแสงพิฆาตดวงตา นวดสูบสมไม่เข้ากัน และจังหวะนี้ก็หมัก <laughs> ไปอีกรอบหนึ่งตีเตะไปเตะ เตะนะครับนวดแป้งและจังหวะนี้ก็เข้าเตาอบ ยังไม่พอต้องอีกรอบหนึ่งและจังหวะนี้ยังไงอ้าวนวดเข้าไปนวด นวดเข้าไปในจังหวะนี้ก็อบใน อบไปเลยไม่ตาย <laughs> เนี่ยประมาณเนี้ย เชฟนวดแป้งพิซซ่า <laughs> 7 ล้านเดี๋ยวมึงมันแรงไปเฮ้ย โอ้โหมันแรงไป ผมจำไม่ได้ว่ามีกี่เฟสก็ไม่รู้ <laughs> ผมลืม นวดแป้งพิซซ่า <laughs> นวดจนเกือบตายเงี้ย <laughs> ต้องรอเป็นซูเปอร์เกเจต้านะมันจะโหดมากนะฮะไม่อยากมีอะไรพูด มีหลายอย่างที่จะพูดแต่ก็ไม่พูดพอเรื่องไหนที่ไม่อยากพูดแต่เสือกพูดขึ้นมานี่ก็ฮามกันนะ โอ้ย ฮะรอปี2นี่เฟส2นี่ผมบอกเลยว่าน่าจะเหนื่อยนะ เพราะมีทั้งอะไรก็ไม่รู้นะ นี่ก็จะมีบอกว่ามีอะไร นะ อันนี้เนี่ยไอที่หมุนหมุนดาว2ดวงนะก็คือสตันส่วนที่ เป็นคามิห้าแล้วก็มีกากบาทอันนั้นคือไม่สามารถตีไม่สามารถใช้ไม่ตายได้นะมันเป็นการปรับใหม่นะฮะ ใส่ไป นะฮะ2ตัวโอ้ เราต้องดูด้วยว่ามันจะสามารถเล่นตัวไหนได้ไง ขอดูก่อน 300,000 ก็คิดว่าน่าจะ พอได้นะ มาแล้ว เฟสนี้แล้วตอนรุนไม่ตายว่าห้ามโดนแรงอะไรขนาดนั้นไง <laughs> เหมือนหล่อ ตีเข้าไปในจังหวะนี้เตะ สตันเรียบร้อย ไม่ต้องทำอะไร <laughs> อยู่นิ่งแบบหมาป่าเดียวดาย <laughs> ไอ้เหี้ยกระแสไวรัลตอนนี้หมาป่าเดียวดายอ่ะ หมาป่าเดียวดายแม่งมาจากไหนแม่งส่วนใหญ่เห็นผมเห็นใน TikTok แม่งมีแต่หมาป่าหมาห้องอ่ะหมาห้องห้องอ่ะ <laughs> ไอ้อะไรวะหนังเสือเพ่นอ่ะ <laughs> เสือเพ่นพักหนึ่งโอ้โหจะรั่วเลย <laughs> 10 ล้าน ยิงไปนะฮะ และจังหวะนี้แล้วสู้ไม่ใช่ <laughs> มาโรนัลโดยังไงมัน <laughs> เวนี้ฮะ ยิงไปตีไปนะฮะ ไม่ตายอีก 7.6 ล้าน คือทีมนี้คือ perfect สุดๆแล้วอะแต่มีบางด่านก็ผ่านไม่ได้นะเว้ยเอาจริง โอเค turn ต่อไปของฉัน โอเคได้เวลา แปลงร่าง หลังจากลบแปลงเสร็จแล้วก็รวมร่างเป็น เชฟฟิวชั่น <laughs> อะไรกูเนี่ย <laughs> ดู ไอคลิปที่พักไอตอนที่พากนวดแป้งอะไรไม่เอานะไม่ตัดต่อนะ <laughs> เอาจริงผมโคตรเหนื่อยเลยแม่งวันนี้กูอัด 3-4 คลิปที่มันเหนื่อยชิบหายเลย <laughs> โอเคมาลุยกันต่อ โอเคก็จะมี ให้ตายนี่มันจะ2ไม่ตาย3 turn นะฮะ ไม่ตายมีตัวนี้ เอาละ8ลูกใส่เข้าไปนะฮะ ใส่ห่อใส่ไข่อะไรเนี่ยโรตีใส่ไข่ไงช่วงนี้ อยากกินไงหิว <laughs> หิวเลยตอนนี้วะ <laughs> มึงไม่มีกินหรือ เฟสนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานนะเพราะว่ามีทั้งหมด4ตัวแล้ว turn เมื่อกี้ก็โดน stun ด้วยที่ว่าไวๆตัวเรานะของ ตัวเรานี่ว่า 55% เรียบร้อยอย่างนี้ก็น่าจะเล่นค่อนข้างยาก ยิงเข้าไป13 ล้าน โอกาสตายมีสูงนะฮะ เพราะมันลดเกาะได้ไง มันชนะสีด้วยแหละมันก็เลยแรงนะฮะ ตอนนี้เสียงเริ่มไม่มีแล้วอะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะเสียงเริ่มไม่มีแล้วเสียงแหบมากเลยตอนนี้ สงสัยอัดคลิปนี้เสร็จกูต้องไปซื้อสเต็ปซิลมาอมแล้วไม่ไหว <laughs> เพราะพรุ่งนี้ก็มีคิวอัดต่ออีกโอ้โหเยอะแยะเลยอัดคลิปแม่งช่วงนี้ เพื่อน roommate ไม่อยู่เขากลับมาหมดแล้วเหลือกูคนเดียวไง <laughs> กูก็เลยอัดคลิป <laughs> เยอะเลย พิว5.5 ล้าน แล้วก็ไม่ตายเอามาเถอะ กูไม่กลัว มาเถอะ ฟาดเข้าหน้า พันเทปบูสเตอร์ปิ้ว62โอ้ยเยี่ยมันเท่เวน22 ล้าน ติดขี้ก็แรงอะสะใจนะ ลูกแก้ว อันนี้เครื่องเทศฮะ16 ล้าน แม่งมันเบาแปลกๆว่ะ14 ล้าน ปึ๊บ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  ลังขึ้นเตา บูม10 ล้านทำไมมีการกระตุกแปลกๆวะ19 ล้าน เนี่ยกระตุกจริงๆนะเนี่ย ไม่ใช่กระตุกพี่หน่วงฮะ <laughs> เอ้ยไม่ติดขี้เลยอ่ะ21 ล้านโอ้โห เอาจริงเนี่ยแม่งหน่วงนะเนี่ยหน่วงของจริงเลยอ่ะ อีกทีนึงไหมไม่เว้ย หลบได้ ไม่ตาย พิโกโลแล้วก็เวจิต้าแดงโอเค โอ้โหแล้วมึงดู แล้วคุณจะเล่นยังไงครับเนี่ย เอาฟ้าตายก่อนเอาฟ้าให้ตายก่อนแล้วก็ซัดด้วยเขียว <laughs> ตามด้วยเขียวแล้วก็ไอแดงไอแดงเป็นนักสู้ไอเขียวเป็นนักซิ่ง แล้วก็ไออีฟเป็นนักเรียนไม่ใช่ <laughs> อะไรของมึงเนี่ย ไม่ได้มีเจตนาทะลึ่งนะเว้ยเอาฮาอีกแล้ว พูดถึงคดีตอนนี้ที่กำลังร้อนแรงเลยก็จะคือ The Icon Group ซึ่งเอาจริงผมพูดใน RV ไปก่อนหน้านั้นแล้วมันก็ นะก็เป็นเรื่องที่ เอาจริงผมก็ไม่ได้ค่อยได้ตามข่าวอะไรขนาดนั้นนะแต่ได้ ธุรกิจอะไรรวยเป็นร้อยล้านพันล้าน ล่าสุดนะครับก็จะมีขบวนการเครือข่ายมีแม่เครือข่ายนู่นนี่นั่นมีคนโดนแฉโดนอะไรเงี้ยอย่างบอยปกรณ์เนี่ยก็มาเปิดใจในการโหนกระแสเลยใจนายมันได้วะอะไรเงี้ยคือมัน ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แต่ว่า สิ่งประเด็นสำคัญเลยก็คือทางฝั่งของบอสพอลนะฮะ ซึ่งกูเรียกว่า ไอพอ ซึ่ง ขออนุญาตพูดคำหยาบเลย ไอ <laughs> พอนะฮะ ถามว่าผมดูตั้งแต่โหนกระแสตั้งแต่เขามาเนี่ย สิ่งที่ผมคิดได้เลย นั่นก็คือ ตอแหลฮะ คือ มึงทำการบ้านมาดีเกิน ดีจน คนอื่นนะแทบจะตกงานประมาณนั้นเลย คือ ผมอยากพูดยังไงอ่ะ คือผมก็ไม่อยากพูดนะ เดี๋ยวจะโดนเข้าเครือข่ายก็ตุยเย่นะฮะ มัน เสียหายหายเนาะ เราก็ไม่ได้ อยู่ในวงการอะไรขนาดนั้นหรอก แต่พูดเตือนใจว่าอย่าลงทุนนู่นนี่นั่นมั่วซั่วนะ อะไรเงี้ย การศึกษาอะไร การศึกษาคือการลงทุน การลงทุนก็มีความเสี่ยง ควรตัดสิน เหี้ยอะไรวะ เอาใหม่ <laughs> ควรตัดสินใจก่อนศึกษาก่อนตัดสินใจลงทุน โอ้ย เมื่อไหร่จะได้วะเนี่ย <laughs> แม่งควายจะได้แต่ละพีคแต่ละอัน <laughs> แม่งตอนแหลซะดีจริงๆ แล้วล่าสุดเนี่ยไอ้ข่าวที่ว่าโดนมีคนโดนใช้เอาเสียงเขามาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ โอ้โห แทบจะพีคเลย เอาไมค์ซ่อนไว้อะไรเงี้ย แม่งคล้ายๆอะไรวะ นิวนูนี่ตูนในบูมแมลง มันคล้ายๆกันมีตอนหนึ่งที่แบบว่า คล้ายๆใส่หูฟังแล้วก็ น่าจะใช่ไหม ผมว่าน่าจะใช่ ขอดูลิงก์สกิล อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ ใจนายมันได้ <laughs> ใจนายมันได้วะ เอาอีกแล้วเหรอ ฮะ ถ้าไม่ตายตานี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะ ใจนี้ นะ ก็เป็นอีก ก็ต่อจากอะไรวะ <laughs> ต่อจากรู้สึกง่วงๆแต่ไม่ง่วงนะ คือคิดไม่ออกกูจะพูดอะไรอยู่อะ <laughs> นะ เรื่องไมค์เรื่องอะไรเงี้ยที่มันติดตามตัว เขาบอกว่าติดตามเส้นผมจริงไหมผมไม่รู้นะ แต่ผมบอกว่า คนนี้เนี่ยไร้กาจนะฮะ มันโคตรไร้กาจเลยอะแม่งโอ้ ที่ผมพูดมานะครับ ของคดี The Icon Group เนี่ย ก็จะไม่ตัดต่อเป็นช็อตนะ กูจะโดนเสียหายๆ แล้วก็จะโดนฟ้องเหี้ยอะไรเรื่องนี้นั่นนะ ก็มีดาราหลายคนนะครับ ก็โดนเยอะแยะนะครับ นะ อย่างเข้าข่ายบอสหลักนะจะมีบอสกัน ที่ไม่ชื่อกัน แต่ชื่อฟุกนะฮะ บอสมินพิชยา บอสแซมยุรนันท์ บอสหมอเอกที่ไม่ใช่หมอเอกครับ เป็นควยอะไร <laughs> โอเค น่าจะตาย ก็ได้จะตายมั้งก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีคนอื่นอีกหลายคน อย่างตำรวจ DSI คนนึงก็เข้าข่ายเดียคอนกรุ๊ปก็โดนจับอีก นะ แม้แต่ตำรวจ DSI ก็ไม่เว้นนะฮะ <laughs> นะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่เรือนจำนะล่าสุด น่าจะอยู่ที่เรือนจำแหละ ก็ กันกตถาวร ต้องพูดคนนี้นะครับ คนอื่นน่าจะไม่ค่อยมีบทบาทอะไรมาก กันกตถาวรเนี่ยก็ยุติ นะ พิธีกรรายการนะครับ เป็นพิธีกรเลย ยุติพิธีกรช่วงข่าวแต่ไม่รู้ว่าจะประมาณไหน ซึ่งเอาจริงผมก็ไม่รู้ว่า เขาจะยุติไปถึงไหนนะ แต่ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ บอกว่า ต้องบอกว่าเป็นพิธีกรยอดเยี่ยมเลยใน Workpoint นะครับ อันดับหนึ่งในใจของใครหลายๆคนนะฮะ หลังจากที่เขาประกาศว่าเราว่า ยุติเป็นพิธีกรนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ รายการหนึ่งที่เขาเป็นทำพิธีกรอยู่ก็คือเราข้างกำแพงนะครับ ก็มีคนถามนะ ใน inbox ผมว่า พี่แล้วพิธีกรเราข้ามกำแพงคนใหม่เป็นใคร โอ้ ไม่ต้องสืบฮะ ก็จะมีปากกิ๊ก ซีศิวัฒน์แล้วก็ใครวะ พิธีกร Workpoint ผมไม่แน่ใจว่ะ 1.3 ล้านเหรอ บอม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  ใช้ standby skill ไป เอาชัวร์ไป น่าจะมี3 phase ครับมี3 phase มี3 phase เพราะ phase นี้ phase สุดท้ายแหละ พิธีกรเนี่ยก็จะมี Workpoint ก็จะมีปากกิ๊กมี ปากกิ๊กมีใครอีกมีใครอีกมีใครอีก พีศิวัฒน์ ผมที่หมดนึกได้ตอนนี้ก็มีแค่2คนนะ ฮะและสุดท้ายก็เป็นซีศิวัฒน์นะครับเทปแรกมาก็ถือว่า ถึงกับคนเขาชื่นชมเลยนะว่าเฮ้ยพิธีกรนี้นู่นนี่นั่นก็ถือว่าดีดีกันไปนะก็ ถามว่าไม่ได้วัดที่ผลงานเราแต่วัดที่คุณภาพมากกว่านะก็ บางคนก็บอกว่าเหมาะสมแล้วนะพิธีกรรายการนี้อะไรเงี้ยก็ถือว่า ก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรแปลกๆนะ ไม่มีดราม่าอะไรก็ ประมาณนั้นเด็กครับคดีดีไอคอนกรุ๊ปก็จะประมาณนี้ซึ่งเอาคร่าวๆก็ ไม่อยากจะพูดต่อนะมันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลเขาด้วยเดี๋ยวจะ กูจะโดนเข้ากูจะโดนรวบ รอบสองไหม <laughs> รอบแรกโดนรวบตอนน้องส่งพี่รอบนี้กูจะโดนรวบจริงๆ <laughs> โอเคไม่ตายฮะโอ้มาโฟกัสจากเกมรอบนี้กัน18 ล้าน ดูทรงจะได้ซื้อสเต็ปซิลนะฮะ <laughs> เมื่อเรายิงไม้ตายมันจะเพิ่ม damage นะฮะ หมายถึงศัตรูนะ เพิ่ม damage <laughs> คุณผู้ชมอยากเห็นเลยไหมครับ นะ อยากเห็นใช่ไหมครับ โอเค ตอนนี้ โอ้ย ผมว่าน่าจะแรงมาก turn นี้โอกาสจบค่อนข้างสูงนะฮะ แต่ก็รู้ว่าจะจบได้เลยหรือเปล่านะฮะ แต่ผมอยากเห็น Active Skill รอบหนึ่ง นะ เพราะว่า Super Gogeta มันจะปัดได้นั่นเองนะฮะ14 ล้าน ยิงเข้าไป 9 ล้าน ลด damage ไปอีกนะฮะ นี่ผมว่ามีโอกาสจบนะ จบใน turn นี้แน่นอนฮะ แต่ว่า จะจบที่แกมมาหรือเปล่า แต่แกมมาก็ล่อเกือบ10 ล้านนะเมื่อกี้ <laughs> ผมเห็นอยู่แต่ผมไม่ได้พูดเนี่ย กำลังเล่าเรื่อง The Icon Group อยู่นะฮะ ถ้าอยากให้เล่าเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะฮะ ที่ใต้ล่างคลิปนะฮะ 24 ล้านครับ ไม่มีอะไรจะพูดเลยวะ แม่งก็ทีมเดิมๆอะไรเดิมๆเนาะ18 ล้าน จบแล้วฮะ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปไหนคุณจะได้พลาดนั่นเองนะฮะ โอเค มันจ้าซะเหลือเกิน <laughs> นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ นะ สวัสดีครับ ไปแล้ว สงสัยได้ซื้อจริงๆแหละ